อ้าว โอ้ หนีเหรอ
โดนแล้ว
ฮะคิดว่าจะรอดคิดว่าจะรอดเหรอแย่งข้าวน้องกินได้ยังไง
หนูไม่ได้แย่งหนูไม่ได้
อย่ามาเถียง แม่เขาบอกพ่อ ทำไม แทนที่ช่วยน้องทำงาน
ใจเย็นๆ
แต่ต้องบอกแยกข้าวน้องกินแบบนี้ได้ยังไง
พ่อ
นิสัยเสียใหญ่เลยนะเอาใหญ่แล้วนะเราอะ นั่นใช่นะ ยังไม่พอแค่นี้นะ ตุ้มมง พ่อจะถามน้อง และถ้ามันยังมีอีก วันนี้เนี่ยคุยกันยาว ขโมยเหรอขโมยฮะ
ไอ้พ่อพ่อจ๋าทำหนู หนูเก็บเลยทำดีไม่เคยได้ดีเลย
วิ่งทำไม โอ้ โอ้พี่เหนื่อยเหลือเกินโอ้
โอ้ยคุณพี่อย่าร้องแบบนี้ค่ะเออ
อะ
คุณพี่ใจเย็นๆนะคะ
อายุเยอะแล้วก็ไม่มีอะไรดีเลย
ค่ะคุณพี่
แล้วยังไงต่อ มีอะไรอีกหรือเปล่าพี่จะได้จัดการทีเดียวเลยให้มันจบๆไปเลยโทรยะ
อย่าพูดได้ใช่ไหมคะ
พูดเถอะ
นอกจากตุ้มมงจะแย่งข้าวน้องกินแล้วยาเนี่ยก็แค่ถามลูกดีๆว่าตุ้มมงเอ้ยอย่าทำแบบนี้นะลูกมันไม่น่ารักจะแย่งข้าวน้องกินนี่มันไม่ดีนะลูกยาตักเตือนแค่นิดเดียวแต่ว่าตุ้มมงด่ายาว่าตอแหลค่ะ
ฮะ ตุ้มมงพูดแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะคุณพี่
ตุ้มมง ไปว่าแม่เขาแบบนั้นได้ยังไงเนี่ย
หนูไม่ได้หนูไม่ได้ด่าแม่ตอแหลเลย
ก็แม่เขาบอกพ่อมันจะมองว่าแม่เขา
ก็แม่ก็ตอแหลเอง
พี่ว่าลูกก็พูดมีเหตุผลอยู่นะ
คุณพี่คะ อ๋ออะไรนะคะ ลูกคงคิดว่าอยากกินกาแฟนะคะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้แต่นี่
ใจเย็นคุณพี่ใจเย็นๆนะคะใจเย็น
ยอกย้อนต่อปากต่อคำ มันควรไหม ฮะ ต่อต่อต่อปากต่อคำ ต่อปากต่อคำจริงเขาไม่ตอบฟากเลยนะ ยิ่งโตยิ่งเอาใหญ่นะ ทำไมล่ะต้องมอง โตแล้วแทนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องๆเห็นไหม น้องก็เริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวัน เราเป็นพี่แล้วแบบเนี้ยทำตัวแบบนี้จะไปสอนน้องได้ยังไง ฮะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จิบจิบตับ
สิบสาม สิบสาม สิบสามมหนึ่ง เรียนมหนึ่งมากี่ปีแล้ว
ที่ ที่ห้า
ไม่ สิบสามมันต้องอยู่มหนึ่งแต่พ่อจะถามว่าตุ้มมงเนี่ยเรียนปสี่มากี่ปีแล้ว
สามสามสี่ปีแล้ว
เรียนอะไรไม่จบสักทีฮะเรียนไปสามสี่ปีเนี่ยคนอื่นเขาจบกันไปหมดแล้ว
หนู หนูไม่หนูไม่อยากออก
ทำไมถึงไม่อยากออกลูก
หนูติดพันคุณครู
นี่ติดพันคุณครูตัวแค่นี้เนี่ย ฮะจุกยังไม่รู้จักหัวเลยนี่จะมีเมีย
เออ แก้แก้รอแก้รอครับ
แก้รออะไร
รอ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 เรือครับเขียนไม่ถูก
จะพูดอีกไม่อายน้องเลยฮะ
หนูไม่อาย หนูไม่ให้หรอก
ตุ้มมง ฮะถามหน่อย เป็นเด็กเขาต้องนอนกันดึกดึกดื่นดื่น ดึกดึกดื่นดื่นไม่นอนทำอะไรแล้วเมื่อไหร่จะโต
หนูหนูก็ออกก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ครับ
ออกกำลังกาย
ใช่
ทำอะไรออกกำลังกายตีสี่หรือตีห้าเนี่ยทำอะไรฮะ
ก็หนูก็หนูเลื่อนเลื่อน TikTok ไปก็ดูเห็น
เห็นอะไรลูก
เห็น เต้นอาราบิก หนุมาน เขย่าไข่ แต่เอาไป แล้วก็หนาดึกดึก
ดูอะไรเนี่ย ทำไมพ่อไม่เคยเห็นเลยส่งมาให้พ่อดูบ้าง
ก็ดูได้ทั้งวันแหละจะบอกเลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อะไร
ไม่เคยเห็น
แล้วไปทำอะไร
หนูก็หนูก็ออกกำลังกายครับพี่พี่คณะศรรามใจดีพาตุ้มมงไปเลี้ยงด้วย
ใครพาไปเลี้ยงขอชื่อหน่อยสิ
ก็ตอนนี้เขาป่วยครับเขาไม่ได้มาครับ
อ๋อหัวโจกอะนะ
ใช่ครับทั้งแก๊งเลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้เขา
ออกกำลังกายยังไงฮะจนป่วย
เขาออกกำลังกายจนป่วยเลยครับ
อ๋อมันคงจะดีมากอะนะ
หนักเลยครับหนักเขาเขาหนักทั้งคู่เลยครับ เขาแย่
เบาได้ต้องเบานะ
นี่เป็นจันลุงป๊อกเลยครับ
โอ้โหนี่มันออกกำลังกายอะไรกันเนี่ย
หาคนพากกันให้ควักเลยครับเนี่ย
แล้วที่พี่ชอนป่วยอย่าบอกนะพี่ชอนไปออกกำลังกายเขาด้วย
พี่ชอนไปครับแต่ว่าไปคนละโซนกัน พี่ชอนก็ไปโซนที่มีแต่แบบแต่แบบว่าล่ำๆฮะ
อะไรนี่พูดถึงอะไรเนี่ยฮะ
คนออกกำลังกายฟิตเนสไงฮะ
เออ
ใช่
เดี๋ยวเธอนะตุ้มง อย่าให้รู้นะว่าพาน้องไปเสียคนน่ะ
อ๋อนี่ผมไม่ได้พาเขาไปกันเองได้ครับ ไอ้สองคนนี้เขาก็ไปกันเองเรื่อยๆ
เที่ยว
เออใช่ไหมธงชาติใช่ไหม
ไปไปวิ่งครับพ่อจ็อกกิ้งครับ
เออจ็อกกิ้งไอ้นู่นไอ้นู่น
แสดงว่าไปจริง
ไอ้นู่นทำหน้าเหลยนู่นเหลยนู่นทำหน้าเหลย
อืมไม่เป็นไร
ทำไม
เดี๋ยวมันก็ไปบอกเขาเองแหละว่าเป็นลิเกที่มาเที่ยว
แต่มีแต่ว่ามีคนหนึ่งครับว่า ว่า ว่าว่าเขาว่ามีพี่คนหนึ่งครับเขาไปแล้วเขาบอกว่าเขาหนีเมียมาครับ แต่ว่าหนูจำหน้าชัดเจนไม่ได้แต่ว่าจำคิ้วได้คิ้วหนาตึบเลย คิ้วหนาเป็นจริงจังเลยครับพ่อ
อ๋อ ที่ที่เขาไม่จ่ายสตางค์เนี่ย
ใช่ ไม่จ่ายครับไปมั่วห้องอื่นครับไปนั่นนะ จ่าย
ตุ้มมง พี่ไหนเสีย ยุยงเดี๋ยวเขาก็ทะเลาะกันอีกเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
โอ้หนูหนูไม่หนูไม่หนูไม่ยุเขาก็จับของเขาเองได้
นี่เลิกเถียงสักทีได้ไหมเนี่ย
หนูไม่
เดี๋ยวพ่อจะถามน้อง
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและถ้าน้องบอกว่าตุ้มมงเป็นคนผิด วันนี้นะตุ้มมง วันนี้โดนหนักแน่
ครับ
ทำให้มันดีๆ อย่าเงียบไปเลยนะ เฉยๆนะ รอรางวัลก่อน ข้าวิ่ง
สมหน้า
วิ่งให้เหนื่อยด้วย
ปากดีนัก เอาซะมั่ง
เออหนูถ้าหนูเห็นอะไรหนูไม่บอกแม่แล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณครับคุณแม่วนิดา
แม่ออกอยู่แม่รู้เรื่องไงว่าเขาทำอะไรข้างหลัง
มึงปากดีทำอะไรมึงบอกไปเลยทำอะไร
หนูไม่เห็นเขาอยู่หลังเวทีเลย
เขาไปฉี่สิ
คุณพี่ใจเย็นๆนะคะอย่าตีลูกเลยลูก
ธงชาติ